ตีตีถ่ายคลิปอยู่ไกล
จอเราดิ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอห์น Rider นะครับ วันนี้ก็พามาตกปลา แม่น้ำเมยเลยนะครับ ขอเดียวกับไส้ไก่นะครับ เดี๋ยวเรามาตามล่าปลาใหญ่กัน ว่าเราจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับ ไป ลงเบ็ด
ตีตีถ่ายคลิปอยู่ไกล